โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลี้ยวว่าแกงเที่ยวว่า
เห็นบ่มันกินยาวว่ามันจะกินน่ะว่าต้องฝืนมันคัก
เจ็บบ่เนี่ย
กินแล้ว
ยี่สิบได้อยู่เดียว
ระวังแต่ขวาปูนนี่แหละ
เย็น
จับจับหางเลยว่ามันมันซ่อนเขาบ่
เขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 เจ้านี่วะอายุนี่
ยังอยู่นั่นแหละสายมันสีเปลี่ยนน่ะ เย็นบ่เท่าไหร่ดิ ดีมันดี
โฆษณาคันให้
ถ้ามันไปปล่อยมันเลยถ้ามันไปปล่อยมันเลย
โอ้โห
บิดล็อกบิดล็อกบิดล็อกมันจะ
บ่บ่มักเสียงไหม ให้มันอ่างลางคักกว่านี้ก่อนจะเปล่าจะเปล่า
เอาออกไปก่อนเบรกขึ้นบ่ออกเลยนี่
บ่ออกยังขี่ม้ายังนี่
เขาเล่นนั่นตัวสิบตัวเจ็ดเจ็ดแปดรถเป็นเกือบชั่วโมงเลย
ยังว่ายังว่าโอ้ย แบบมั่นใจเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้แน่นอนนะสินะ ไปเขียวแง่งเบ็ดงางแบบนี้เลย ย่านเบ็ด งาง
เบ็ดบุ่ม ทับที่เรียกตึง ระวังเบ็ดอย่างเดียวระวังเบ็ดอย่างเดียวเบ็ดมันบาง
ไอ้นี่ไอ้นี่
เบ็ดกูบายกูก็ว่าได้บาย บาย
เขาเกี่ยวกับ
เอียงก็จะมาอย่างก็
ไปเบิ่น
จะมาอย่างก็
เดี๋ยวให้มันได้ก่อนน่ะ
เบ็ดกับเบ็ดกู แถมอยู่ไกลอีกยังบ่ได้เยอะอยู่
โอ้เหี้ยเขาเนาะธรรมดาเหรอเหี้ยเขาเมีย เหี้ยกับเหี้ยเขาคนกับคนตี ตายจริงก็อัดเองตัวเนาะ ไปเดียว ไปเดียว
ออกอย่างเดียว
บอดอกแต่ว่ามัน มันมันตัวใหญ่เนาะธรรมดา
เว้ย